รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ต่อไปกันที่จังหวัดนครนายกพนักงานอบต.ปรับภูมิทัศน์เตรียมจัดงานพบงูหลามตัวใหญ่นอนขด ตัวอยู่ใช้รถเครื่องยนต์หนัก ตักงูวัดได้3 เมตรน้ำหนัก25 กิโลป้ายทะเบียนรถตเต่าคควาย1416นครนายกส่งป้ายรถใกล้วันหวยออกที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพนักงานอบต.เขาพระได้รับมอบหมายให้ไปปรับภูมิทัศน์เตรียมสถานที่จัดงานด้านหลังอบต.เขาพระได้พบงูหลามตัวใหญ่กำลังนอนขดตัวอยู่จึงได้ใช้รถเครื่องยนต์หนักตักงูหลามตัวใหญ่ตักออกมาแล้วให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอาริยนครนายกใช้มือเปล่าเข้าไปจับที่หัวงูหลามในเครื่องตัก เครื่องยนต์ใหญ่ดึงตัวงูหลามออกมาพบว่ามีความยาว3 เมตรน้ำหนัก25 กิโลนำมาใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งธรรมชาติส่วนเจ้าหน้าที่สาวที่มายืนดูการจับงูหลามได้ลงไปดูป้ายทะเบียนรถ เครื่องยนต์หนักได้พบเนื่องจากป้ายทะเบียนหลุดหายไปจึงได้ถามพนักงานขับรถยนต์เครื่องหนัก ได้เลขต่อเต่าคอควาย1416นครนายกเป็นต้นซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ใกล้หวยออก เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเองก็มาส่องเลขเด็ดกันนะครับว่าเมื่อใช้ตักงูก็น่าจะได้ให้โชคนะครับก็จะได้1416นะครับก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับ